ไอ้จง
เออ
มาเฮ็ดอีหยังอันนี้คือบ่เงยทั้งจมทั้งเว้าแท้
โอ้ย ต้อยบักขาม
ว่าประคำ
เออ
เอาต้นเตี้ยๆนั่นคือบ่ขึ้นเอา
ขึ้นจังไดเจ้าก็เบิ่งหุ่นข่อยแน่คันข่อยขึ้นไปนี่ตกลงมามันสิคืออิหยังเจ้าว่า
ห่วยบ่ซ้ำบักมีเน่าล้น
เฮ้ย อะไรก็บ่มีพร้อมผู้แล้วรุ่นนี้
ต้องสิหายากอยู่แล้วน้ำเสียงกงมีบ่บุแล้วรุ่นนี้ก็ได้
เอา แม่นเจ้าสิตากแดดตากในไปอิหยังเกาะ
เขาจะไปบ้านแหพูนหมู่เขาถ่าอยู่พุ่นอยู่หนองพุ่น
ไปบ้านแห
เออ
โอ้ แดดร้อนๆจังสีระวังแน่เด้อ
ระวังหยัง
ลงน้ำลงในนั่น เป็นวินเป็นเวียนขึ้นมาหัวจุ่มน้ำอยู่บ่มีผู้ใดเห็นเด้เจ้า
หัวหยังจุ่มเลย
หัวเจ้าหั่นละ
บ่ เอ้ยบ่เป็นหยังดอกขอบคุณที่เป็นห่วง ข่อยกินน้ำสไลด์แดงตลอดอยู่
ตี
เออบ่ได้กินแต่ช่วงนี้แล้วเงินเบิดลูกสาวบ่ส่งเงินมาให้
ข่อยก็ว่าสิสั่งอยู่ข่อยว่าสิโทรสั่งเบียร์สตาร์
เออเออโทรสั่งมาเผื่อข่อยนำแม่เด้อ
คือบ่สั่งเอาโลดศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่เขาก็มาส่งฮอดบ้านตัว
เจ้าหันลาสั่งเจ้าเป็นผู้สั่งเจ้าก็เป็นผู้จ่ายก่อนเดี๋ยวลูกข่อยส่งเงินมาให้ข่อยสิจ่ายเจ้าละแม่
นั่น ข่อยอีกแล้ว
เออ
โอ้สิไปตึกแหวะติ
เออ
เออ เป็นตะมันอยู่เนาะ
ห่วยหมานอยู่บ่เบิ่งแต่สุดแน่พุ่นน่ะ
อัน แว่ไม่ข่อยจักโลนี่เด้อ
ว้า บ่คันได้ไปฮอดหนองอยู่ก็มาสั่งจักโลสองโลมาขับลาดขับก้อยข่อยคักเจ้าก็ได้
นี่มันเกี่ยวกันอยู่บ่เดียวนี่
ห่วยเกี่ยวแล้วเว้ยจังซี่ล่ะยายจง
มันหยัง
ข่อยมาพ้อหน้าเจ้ามาเห็นหน้าเจ้าจักข่อยเป็นจังใดก็ยังว่า
นั่นนั่นคือเด่นเนาะ
เอ้ยขนคิงลูกหยาบหยาบพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่น
บ่แม่นอ่านกินข่อยละติ
บ่แม่น
เป็นหยังสั่น
ข่อยปวดฉี่ ขอเข้าห้องน้ำหน่อยเด้อ
เข้าห้องน้ำ
เออ
สิไปซั่นนะสิมาปล่อยกินให้ข่อยเออก่อนสิเข้าก็สวัสดีเพิ่นแน่ล่ะ
เออ เอาสวัสดียัง
อยู่อันหน้าห้องน้ำมันละ
ผู้ใดคือจะได้สวัสดีเจ้าที่ติ
บ่
โอ้ผีบ้านผีเฮือนติ
บ่แม่น
แม่หยังสั่น
ปลัดขิก
ปลัดฉีก
เออ
โอ้ยตัวที่เมื่อเพิ่น ไปเราไปก่อน
ไปไป